ເລັວໆ ຕອນນີ້ຄືແມ່ມິ້ມແຕກກະຈາຍເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງແບບວ່າຖອຍຫ່າງຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາເປີດກ່ອງຂອງຝາກຈາກຄຸນແມ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ. ໃນກ່ອງນີ້ກະຊິມີຂອງຂວັນໃຫ້ສາວສຸກນຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຈັກໜ່ອຍສາວສຸກເພິ່ນຊິມາເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນແບບກຳລັງຕັດຄລິບຢູ່. ບັດນີ້ນ້ອງໂຕກຽວກະຊິໄປເອົາຮັງມິ້ມເນາະ ຖ້າເພື່ອສາວສຸກເພິ່ນມາພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຕຽມຄວາມພ້ອມມາແລ້ວ ກໍຄືພ້າຂໍກັບມີດເນາະ ໂອ້ຍ <laughs> ກັບໄຜ່ເນາະ ຖອຍມາໃໝ່ເລີຍໂຕນີ້. ໄປ ເຮົາຊິໄປເອົາມິ້ມສົດໆຈາກທຳມະຊາດເລີຍມື້ນີ້. ຮັງມິ້ມເຮົາຕອນນີ້ກໍຢູ່ນີ້ເລີຍນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືອັນແກັສເນາະ ເຮົາຊິເອົາມາອູດຄວັນເອົາ. ນ້ອງໂຕກຽວລົງມືເອງເລີຍມື້ນີ້. ມາ ຕຽມຕົວແລ່ນ <laughs> ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຕຽມຕົວອູດເລີຍ. ເຮົາຈະຄິດກະໄພໃສ່ກ່ອນ ໃຫ້ມັນແບບ ໃຫ້ມັນເກີດຄວັນກ່ອນເນາະ ເກີດຄວັນໃຫ້ອູດຈັກຫຼາຍຢູ່ບໍ່. ຮັງເຫຼືອງຂະໜາດເລີຍນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນອັນ ບໍ່ມີນ້ຳບໍ່ຈັກ. ເບິ່ງດູຫາ ອ້າ ຊຸມໆ ບໍ່ ອໍ ດຽວນ້ຳຢູ່ເທິງເນາະ ລືມ. ດຽວຫາອອກເລີຍ ເລີ່ມອອກແລ້ວ ອອກແລ້ວ. ອູ້ຍ ເຫຼືອງຄັກຂະໜາດ. ເຮົາກະຈະເອົາໄມ້ອອກກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຈະພັນເອົາອັນງ່າມມິ້ມເຮົາບໍ່ໄດ້ເນາະ ຖ້າບໍ່ເອົາອອກ ເຮົາຈະເຂົ້າໄປເອົາບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ນີ້ຮັງມິ້ມ ເກີດຢູ່ຕ່ຳໆເລີຍເນາະ ເປັນຮັງຕ່ຳໆ. ນ້ອງມີຄວັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີ. ດຽວຈະອູດໃໝ່ເນາະ ດຽວເອົາໄມ້ອອກກ່ອນ. ນ້ຳເຕັມເລີຍ. ມາບາດນີ້ ເຮົາຊິມາເขี่ຍອອກກັນເລີຍເນາະ ເขี่ຍອອກເບິ່ງຮັງເພິ່ນ. ອັນນີ້ຄືເຮົາອູດນີ້ບໍ່ໄດ້ຕາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂ້າແມ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຂ້າແມ່ມິ້ມ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຖ່າຍພາບລວມ <laughs> ຖ່າຍພາບລວມ <laughs> ເລັວໆ ເລັວໆ. <laughs> ຕອນນີ້ຄືແມ່ມິ້ມແຕກກະຈາຍເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງແບບວ່າຖອຍຫ່າງຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວຄ່ອຍເຂົ້າໄປໃໝ່. ມາ
ລະວັງ <laughs> ຫັກຂຶ້ນ เทิงเหรอวะ
โอ้เหนียวอยู่เด้ เหนียวเลย โอ้ยเลยบ่หังนี่
เอาลูก
อู้พี่น้อง ได้หังมาแล้วแต่ว่าน้ำยังบ่ได้เอาจับ ให้ตะกล้องจับก่อน
เป็นฮีโร่
เดี๋ยวหักเอาน้ำก่อน อ่ะ อู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วพี่น้องนี่น้ำหวาน
ไปใช่ไหมเอาไปให้แม่หวาเนาะ
สบายดี
เอามิมมาสู่แม่หวากิน
ลูกน้องก็ไปเอามิมไปเอามิมมาให้แม่ซีมเบิ่งสิโอ้แม่มักได้ไหนของโปรดจะได้นี่แซ่บ
หอมเอาแม่ พอลูกเต็มเลยลูกมิมเนาะอันนี้เป็นน้ำห้วานพี่น้อง
โอ มันก็มีวิตามินอยู่ได้นี่นะก็กินหลายก็กินบ่ได้บ่มักซีมเบิ่งดอกมันสิหวานบ่
หวานบ่เนาะ
จังว่าซีมเบิ่งก่อน
ให้แม่หวาซีมเบิ่งเดี๋ยวน้ำมันน้องโตเกียวซีมเองเนาะ
อืมบ่หวานคันบ่กินกับบ่จับน้ำน่ะบ่หวาน
บ่หวานบ่ กินดิบก็ได้บ่แม่
ได้
เดี๋ยวแม่ลูกมันออกนี่ตัดออก แซ่บหวานขนาดเลยเนาะพี่น้องวันนี้เรากะสิพากันไปเปิดกล่องกันเลยเนาะบัดนี้ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
วันนี้น้องโตเกียวกะสิมาเปิดกล่องเนาะพี่น้อง ลงมือเปิดกันเลย เป็นกล่องจากคุณแม่ทางฝั่งไทยเนาะในนี่ก็จะมีของสาวซุกนำเนาะ
โอ้ โดย <laughs>
มาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะว่าจะมีอย่างแน่
สาวสุกกาไปหาสาวบุปผามาแล้วกาพอดีเห็นกล่องเครื่องตั้งอยู่เนาะพี่น้องสาวสุกว่ากล่องเครื่องไผน้อ <laughs> เป็นกล่องเครื่องจากคุณแม่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากมาให้เนาะ
แม่นแล้ว
น้องน้อยไปหับมาวังเว้นนี่เนาะ
น้ำหนัก13 กิโล
โอ
13 กิ้โลป้าหลายกล่องเลยเนาะ
โอ้หลายขนาดเลย
ตัวไหนเนาะของสาวซุก
กล่องน้อยๆนี่บ่เนาะ <laughs>
หลายอย่างเนาะ
เพราะอันนี้คือหยังอันนี้
เดอีหยังอันนี้ เอาให้สาวซุกเบิ่งพี่น้อง
อืมอืม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะพี่น้องคือหยังน้อนี่
อืม
ทิชชู่พี่น้องนี่เอาแม่
<laughs> เพิ่นพากให้เพิ่นพากให้แล้ว <laughs> อีกแล้วเสร็จศพนะโอ
กระดาษทิชชู
้แมว
่
อีหยังอะนะ
โอ้มาม่า
มาม่าคือเป็นมนๆมานี่พี่น้อง
อืม
เป็นแบบนี้เนาะ
มาม่า
บ่แม่นแบบซองเนาะเป็นแบบว่า
แม่
บ่มีอันนั้นนะ
น่าจะเอาไว้เฮ็ดแบบส้มตำบ่
เอามาไว้ต่ำเนาะสไตล์เกาหลี
ตำบ่
เอามาเฮ็ด
น่าจะบ่มีเกลือเนาะ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
น่าจะมีแต่แผ่นหมี่เนาะนี่
แม่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้นะ
นี่
น่าจะมีประมาณเกือบ10แผ่นในนี้เนาะ
เอามาไว้ลวกแล้วก็ต่ำเนาะต่ำกิน
โอ้แล้วก็มีขนมฟันโออีก ตาแซ่บใส่ช็อกโกแลต
อืม
มาเบิ่งตัวนี้วันนี้พี่น้อง ແບບເພິ່ນ ເຮັດເປັນຖົງເປັນຖົງລະອຽດຂະໜາດເລີຍ
เอาไว้ โอ้เป็นถุงอันถุงแบบถุงไผถุงมันเลย
จักไอ้หยังแตกเนาะ
เนาะ
อืม
ขนม
ขนม
โอ้ ข้าวหนมอัน
โอ
ไดฟุกุหรือ้บ่
งาม
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะเนยสดโอ้แต่แซ่บเนาะ
โอ้
แซ่บได้เฮากินตอนนั้นเนาะ
อืม
เพิ่นเคยส่งให้เราตอนนั้น
เนาะ แม่นๆ
แม่นเ
เออแซ่
เพิ่นเคยส่งมา
ป็น
บเลย
เทื่อหนึ่ง
รสใบเตยรสอันเผือก
อืม
แซ่บพี่น้องขนมนี้เนาะ ตอนนั้นเพิ่นฝากมาก็แบบนี้เนาะ
แม่น
แม่นอันนี้บ่ของสาวสุก
เด้ พี่น้องนี่ๆมีหลายสีเลย
เปิดเบิ่งก่อน ให้เจ้าทุกเปิดหัว
อะ
โอ้กล่องน้อยๆ
โอ
เพิ่นบ่ได้เขี
นี่กล่องหยังเนาะ
้ เพิ่น
ยนชื่อมาเนาะ
เพิ่นรู้ใจลูกเพิ่นมักน่ะแนวนี้เนาะโอ้
อิหยัง
<laughs>
<laughs>
เป็นยา
ยาหยังเนาะนี่ยาวิตามินบ่
บ่
ยาดีหยังลูก
ยาหยังเนาะ สมุนไพร
บำรุงหัวใจแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดตาลายสงสัยให้หนงน้อยอันนี้นะ
โอ
แก้วิงเวียนเนาะ
้
โรคหัวใจ
<laughs> อิหยังอันนี้
อิหยังอันนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
แจ่วบอง
น้ำพริกแมงดาพ่อผู้ใหญ่โอ๊ยแซ่บเลยพี่
อ๋อ
ป๊าเป็นตาแซ่บแท้
น้องของแซ่บแม่
เป็นตาแซ่บแท้นี่นะพี่น้อง
แมงดาเป็นโตอยู่เห็นบ่
อา
ที่ใด
โต
ใส่
เออๆ
มีแมงดาเป็นโตเลยแม่
โอ
นี่
นี่ๆ
้แซ่บละบาดนี้นะเออ
ป้าคือสิเป็นตาแซ่บเนาะ
มักเด้เออ
หม่องเข้า
อ๋อหัวแมงดา
จำหม่องแล้วแม่ค่ะ
กลืนน้ำลายเลยน้องโตเกียว
อุ๊ย
<laughs>
แซ่บหม้องข้าวมื้อแลงพอดีเลยเฮาสิปิ้งอัน
แม่น
ปิ้งหยังก็อันนั้นน่ะย่
แม่น
อหรือว่าอิหยังก็
หมูยอ
หมูยอ
หมูยอแผ่นเนาะ
<laughs> นี่พอดีกินกับน้ำพริกแมงดาของโปรดเลยเด้น้ำพริกแมงดาแม่เพิ่นนี่
อื ม เป็นตาแซ่บแท้ๆเออ
แฮ่งมัก
แล้วก็มีอัน
แม่หม่องเราได้ตื่นเช้า
อุ๊ยๆ
โอ้
มาโอ
ไข่
้
ไข่เยี่ยวม้านี่มันเน่าพี่น้อง
โอ้ไข่เยี่ยวม้านี่เสียแล้ว
เพราะว่ามันแตกค่ะนะเนาะเพราะว่ามัน
แม่น
เอออันนี้แหละแต่
แตกมันทับซ้อนกันมา
เอา
ถ้าว่าบ่แตกนะเพิ่นสิอยู่ได้โดนเดะ
มาถุงยางเก็บใส่
แม่น
อันนี้เพิ่นแตกเนาะ
ถุงยางเนี่ยลูกมันสิยากเออๆ
อะ
ไข่เยี่ยว
ใส่ถุง
เอามา
ม้า
ยาง
อืม
แตกก็เลยเน่า
แม่นถ้าบ่แตกก็คือบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
แม่น แตกอันตัวบ่แตกก็ยังอยู่เนาะยังสองหน่วย
แม่น
มันเต็งมาหลายแก๊สเนาะ
แม่น
มันมาไก่โพด
อาจสิกระทบกระแทก
เออ
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน <laughs> กลิ่นไข่แห้ง
ของเราซุก
ให้แด่สาวสุกเอาพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ให้สาวสุกเนาะ
เอาในมือเจ้านี่
อันหยังก็นี่ให้แด่ลูกสาวสุขสันต์อุ้ยมันเขียนเต็มนามเลย <laughs> มาแกะเบิ่งนำกันพี่น้องเป็นถุงคักเลยเนาะ
เอาลูกจะสีดเอาเอง
เป็นการ์ดเนาะ
อืม
อย่างเนาะกล่องเหลืองๆอันนี้เนาะ ขวดเหลืองๆนี่
น้ำมันทาผมเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยฝากมาให้แม่น
แม่นบ่ โอ้น้ำมันทาผมบ่ พอดีเลยบาดนี้สาวสุกก็สิผมนุ่มเงางามแล้ว เบิ่งก่อน อันโอ้เออในภาษาไทย โอ้แม่นแล้วสูตรบำรุงผมเสียพอดีเลยพี่น้องเอ้ยสาวสุกก็ค่อนข้างผมเสียอยู่เนาะ
แม่น
อืม
<laughs> รีดบ่อยนี่เอาไว้ใช้เนาะ
เอาไม้ให้
แล้วก็ โอ้เป็นกระดาษหยังเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวขอเหน็บไมค์ก่อนเนาะพี่น้อง เป็นกระดาษ
มันกระดาษอวยพรวันเกิดบ่เนาะ
โอ้ต้องอันแกะออกเนาะกระดาษอวยพรวันเกิด
แม่น แม่นแท้เออ
เพิ่นอัน
ให้พรวันเกิดลูกสุกอะค่ะ
เหน็ บแบบอันนั้นมาคักแน่เนาะ
เออ
เดี๋ยว
นางโบกับท้องใหญ่แล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องสิมีซองเขียวนี่อีกเนาะเดี๋ยวมาอ่านเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะเพิ่นเขียนมาให้เนาะคุณแม่เพิ่นเขียนมาให้ Happy Birthday 1 สิงหาคมเนาะขออวยพรให้ลูกสาวสุขมีชีวิตที่ดีมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีแต่คนรักเมตตาคิดหวังสิ่งใดใดขอให้สมดังปรารถนาเทวดาคุ้มครองสุขสันต์วันเกิดค่ะด้วยรักและปรารถนาดีค่ะจากคุณแม่ FC ฝั่งไทย คุณแม่นงลักษณ์ <laughs> เพิ่นนั่นเขียนให้เนาะพี่น้องโอ้เป็นการ์ดแบบว่าอันงามเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดอันเองเด้อนี่เ
อืม
อืมแม่
พิ่นเขียนเอง
แม่นเขียนเองหมดเลย
โอ้ยละ
ลูกชุบเก็บไว้เก็บไว้แต่ละเทื่อโตเกียวก็เก็บไว้ของแม่เพิ่น
แม่นเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
อืม
อันเพิ่นเขียนโอ้ยตัวหนังสืองามขนาดเลยงามสาวสุกกาอ่านภาษาไทยบ่อยตอนนี้ก็เริ่มโอ้ไก่
ปิดนิดนึง เอาดัง
ก็เริ่มคล่องแคล่วแล้วขึ้นแน่แล้วพี่น้องสาวสุกกาแบบฝึกภาษาไทยไปเรื่อยๆเนาะ
คิดแล้ว
อืม
เริ่มอ่านเป็นแล้ว อันนี้ก็สิเป็นซองเนาะพี่น้องโอ้ยไก่ไก่ไก่เบาอายพี่น้อง <laughs> ที่เจอสาวซุกจับต้มเลยเนาะ
อืม
โอ้อันนี้เป็นซอง โอ้พี่น้อง
อื
<laughs> คุณแม่เพิ่นฝากเงินมาให้
ม
อืม
ของขวัญวันเกิดลูกชุบ
ของขวัญวันเกิดเนาะจำนวน800บาทเนาะใบร้อยใบหนึ่งแล้วก็ใบร้อยสามใบ <laughs> แล้วก็ใบ500อุ้ยพี่น้อง ดีใจขนาดเลย
โซนโซนโซน
บ่ทันวันเกิดซ้ำเนาะพอดีได้ย้อนหลัง
แม่นเพราะว่าเครื่องหากะฮอตเนาะพี่น้อง
โดย
อืม
แม่นแล้วกะบ่ได้ห่างกันไกลดอก ห่างกันมานำสองมื้อ
อืม
<laughs> โอ้เป็นซองหนาๆเนาะเพิ่นฝากของขวัญมาให้พี่น้องดีใจขนาดเลย
แล้วก็ยังมีหลายอย่างขนาดเลยพี่น้อง
เนาะ โอ้อันนี้
นี่
น้ำปลาว่ะ
น้ำปลา
น้ำปลาหรือเปล่าหรือว่าน้ำผึ้งโอ้น้ำปลาแท้
น้ำปลาแท้
น้ำปลาเบิดอีกแล้ว
<laughs> ถึกต่อน้ำปลาเบิดอีกแล้วโตเกียวเพิ่นว่า
น้ำปลาอยู่เพื่อนครัวเบิดพี่น้องเลย
พอดีเหมาะเจาะเลยเนาะ
โตเกียวก็ว่าบ่อายแม่เลย
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งอีกพี่น้อง
บ่เคยได้
น้ำปลารุ่นใหม่เรื่อยๆแม่บ่เคยอัน
บ่เคยได้ บ่เคยได้กินจักเทื่อได้ดิ
โอ้ดอกน้อย
ฮะ
อันนี้กะ
โอ้
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
<laughs> อัน
<laughs> ก็แล้ว
นี้กะกำลังเบิด <laughs> เบิดอีกแล้ว โอ้จะมีอันแพบแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ อันที่ว่าใช้หอมๆมาเด้
อืม
ตัวนี้นะหอมนี่
พอดีอัน
แพบเบิดแต่ว่าแม่ว่าเพิ่นซื้อมาแล้วถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่น
โอ้ ซื้อมาแล้วถุงหนึ่ง
พอดีช่วงเฮาดำนาเนาะเฮาก็บ่ได้ไปตลาดตะลีเฮาปานใด
แม่นแม่น
มีแต่ซื้อ
แม่น
แล้วก็เสื้อผ้าเฮานะมันเปื้อนทรายเปื้อนอีหยังมันต้องได้ใช้แพบหลายซัก
นำร้านแถวบ้านนี่นะ อืม
สองรอบกว่าสิออกพี่น้องขี้ตมหลายแฮงช่วงเฮ็ดนานะนี่ๆตัวนี้หอมนะเนาะน้องน้อยเนาะคุณแม่เพิ่นเคยฝากมา
แม่น หอมทุกอันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า
นี่
อืม
เพิ่นฝากมาให้นะพี่น้อง
อืม
สามถุงเลยพี่น้อง
หอมแล้ว
แม่น
คนละถุงเลย
<laughs> คนละถุงเลย
<laughs>
แล้วก็มีแพบเนาะถุงหนึ่งเนาะ
กลิ่นไวโอเลตชอบ ว่าน่าจะหอมตัวนี้ยังเพิ่นยังบ่เคยอันนั้นเนาะ เฮายังบ่เคยใช้สีนี้
เพิ่น แม่เพิ่นเคยพากมาให้ตัวนี้เนาะตัวนี้หอมได้หอม
แม่นสีนี้
หอมอืม
หอม
ตัวนี้ก็สิหอมแล้วนี่
ตัวนี้ก็น่าจะหอมเนาะ
แม่น
หอมคือกันแล้ว
เป็นกลิ่นดอกไม้
โอ้อันนี้เป็นขนมเนาะ
ขนม
อืม
นี่พี่น้องแซ่บได้ขนมอันนี้สาวสุกมักกินอยู่เนาะ
แม่น
นี่แซ่บ
ว้าว มาม่าพี่น้อง นี่ได้มาม่าอีกแพ็คหนึ่งเนาะ
มีมาม่ามีมาม่าไวๆเนาะ
นี่
พอดีเลย
13 โลได้หลายอย่างเนาะ
ไว้ต้มกิน
ได้หลายอย่างขนาดเลย
13 กิโล
อืม
อืม
โอ้นี่เด้ถุง ยังอีกถุงหนึ่งพี่น้องอหย่างก็อันนี้ ผิวชุ่มชื่นยาวนานป้องอหย่างก็ ให้ผิว
ครีมอาบน้ำบ่
ครีมอาบน้ำบ่หรือว่าเดตตองอะนะ
โลชั่นมั้ง
เด็ดต่อหรือบ่ เด็ดต่อโฆษณาในทีวี
<laughs> เดต ตอน ออนเซนดีท็อก บำรุง
ซันไล
สะล้าง ล้างมือวะ
แม่นซะบ่
อ่านเบิ่งทุกเจือ
น่าจะแม่นอันล้างมือแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นแล้วเด็ดต่อล้างมือเนาะพี่น้อง
ล้างมือแปลว่ากำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ดีเนาะเห็นเพิ่นอันโฆษณาในอัน
อืม
แม่น
ทีวีเนาะนี่โอ้คักเลยนี่
อืม
เอาไว้ใช้ล้างมือเวลาไปทางนอกมา
ส่วนอันนี้ก็เป็นซันไลท์พี่น้องสองอันเลยใหญ่ๆเลยเนาะ
เป็นของที่แบบว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกอย่างแบบว่าจำเป็นทุกอันเลยทิปชูมีอีกแล้ว
<laughs> ซันไลท์ เป็น แม่น ว้าว อันนี้ก็ถ้วย
โอ้ถ้วยน้อย
ตอนนั้นเพิ่นเคยฝากถ้วยกาไก่มาให้เนาะพี่น้อง
พอดีเลยไว้ใส่น้ำจิ้มเนาะ
ใหญ่กว่าเก่าไดเอาแม่เบิ่ง
อืมอืมอืม
อืม
เอาเบิ่งสะซุกเอาโน่ <laughs> สี่ใบ
โอ้ดี ดีแต่บ่แตก
เอาบ่แตะ
ถ้วยหินได้นี่
แม่ลายงามขนาดเลย
เพิ่นเฮ็ดรับประกันเลยโอ้
นี่
ลายบ่คือกันบ่
ลายบ่คือกัน
นี่ ใหญ่กว่าเก่าเนาะคักเลยบัดนี้
อ้าว
คือ
อืม
อยู่ตัวนั้น
งามงามเลย
โอ้
ตัวนี้บ่คือไผ่พี่น้องสามอันนี้คือเดี่ยวเนาะ
โชคดีแต่บ่แตกพอดีเลยนี่
ถ้วยใหญ่คักเนาะแบบพอดีใส่แจ่วใส่น้ำจิ้มเลย
ไว้ใส่น้ำจิ้มเฮามักอันเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็เ
แม่น
นะ
ฮ็ดแจ่วกินส้ม
เอาเข้าใส่เหนียวกิน
อืม สดน้ำร้อนก็ได้แล้วนี่เออสดน้ำร้อนน้ำข่าน้ำขิงค่ะ
คักขนาดเลยแม่
คักแล้วนี่
นี่ชิ้นสุดท้ายเนาะก็สิเป็นป่องปลาเนาะปลา ป่องปลาซาดีนโอ้แซ่บได้รุ่นนี้ค่ะ
โลซ่าบ่
เนาะ บ่แม่นโลซา
บ่ได้เคยกิน
อ๋อแม่นแล้ว โลซา
เคยกินแล้วบ่ลุ้นนี่คือว่า
ปลากระป๋องโลซา
แล้ว เพิ่นเคยส่งมาให้ตอน
แซ่บเนาะ
แม่น
นั้นเด้
โอ้แซ่บได้ตัวนี้เออ
แม่นแซ่บ ตัวนี้ค่ะแซ่บ
แซ่บ
ของโลซาแต่ว่าตอนนี้อยู่ฝั่งลาวนี่อันโลซานี่
โอ้แพงหลายเดี๋ยวนี้
แพ็คละ
70 6-70แหละแม่น
แม่นบ่ 80คือว่า
บ่
ประมาณนั้น
ตอนน่ะ
แพงๆเนาะพี่น้อง
แพ็ ค 80 เนาะแต่เก้าหั้นนะอันนี้ค่ะแพ็คอัน
อืม
น่าสิ
80กับประมาณ200พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมประมาณนั้น
แต่เก้านะแพ็ค30ปลายนี่เนาะ
แพงหลายเดี๋ยว
ของไทย
ขายป่อง 5,000เดี๋ยวนี้เนี่ยน่าจะป่องกัน9,000
นี้เกินไป
แม่น
แม่น
8-9,000 ป้อเพลง สองสาม300เกือบ200-300แพ็คหนึ่งอยู่พี่
ยศทอง
น้ำปลา
น้ำปลารุ่นใหม่
<laughs> รุ่นใหม่เนาะยังบ่เคยเห็นรุ่นนี้
ให้ซิมรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆลูกสาวเพิ่นนะ
ป้าดีใจขนาดคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นอันฝากของขวัญวันเกิดมาให้ที่แรกเพิ่นว่าจะทันวันเกิดบ่โอ้แต่ว่าบ่ทันเนาะ
อืม
แม่น
ขนส่งมาจากซ่าเพิ่นเว้า
โอ้ขนส่งจากซาเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นเพราะว่ายันฝนตก
ถ้าว่า ถ้าว่าถึกเป็นวันหยุดอันเสาร์อาทิตย์นี่เพิ่นบ่ได้ฝากมาเนาะบ่ข้ามมาเนาะ
อืม
ก็เลยต้องชะลอฮอดวันจันทร์เด้พี่น้อง เพิ่นจึงสิฝากข้ามมา
ยำฝนเนี่ยเนาะ
มีหลายรสขนาดเลยพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะ
ส่วนกล่องเครื่องจากอัน PFC อันที่เพิ่นฝากมาให้สาวสุกนี่นะเนาะพี่ลูกว่าเนาะเพิ่นฝากมายังบ่ฮอดเนาะน้องน้อยไปเบิ่งเนาะ
อืม แม่นยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดเพิ่นฝากอัน28ที่28เนาะตอนนี้ยังบ่ฮอดเดี๋ยวรอฟังมื้ออื่นเนาะพี่น้องถ้าว่า
อืม
เครื่องฮอดเพิ่นก็จะโทรมาแจ้งแชตอันส่งอันบิลมาบอกเนาะ
อยากกินแจ่วแมงดาเด้
<laughs> ว่าได้กินแน่นอนมื้อแลงนี่ถุงใหญ่เลย
อืม
แม่น
แบบกุ้มดนเลยได้นี่
โอ้ย
บ่แม่นคุณแม่เพิ่นเฮ็ดเองบ่เนาะ
ของโอท็อปมั้ง
บ่
อืมน่าจะเป็นของโอท็อป
โอ้พ่อผู้ใหญ่ของพ่อผู้ใหญ่
แล้วเป็นตอนๆนะบ่แม่นหนังบ่หรือว่าจั่งใด
ของพ่อผู้ใหญ่
อันหัวแมงดา
น่าตัวนี้
แมงดา แมงดาสดๆเลย
โอ้ อันนี้
เนื้อเป็นเนื้อ
แมงดา เนื้อแมง้ดาแซ่บพี่น้องเอ้ยขนาดเห็นซื่อๆนี้ยังแซ่บแล้วเนาะ
โอ
อืม
แดงไม่ว่าแซ่บขนาดเลยเป็นตาแซ่บ สาวสุกกาต้องขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อที่ฝากของขวัญมาให้เนาะเป็นเงิน800บาทและกาการ์ดงามๆเลยเนาะเพิ่นฝากคำอวยพรมาให้เนาะสาวสุกกาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคำอวยพรจากคุณแม่เนาะและก็ขอบคุณคำอวยพรจากพี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะที่เพิ่นอวยพรให้สาวสุขในวันเกิดปีนี้เนาะเพิ่นอวยพรมาแบบล้นหลามเลยพี่น้องสาวสุขกะ บ่เคยได้รับคำอวยพรหลายขนาดนี้เนาะสาวสุขกะรู้สึกแบบดีใจหลายปีนี้ <laughs> เป็นปีที่พิเศษที่สุดเนาะ
อืม
ขออันอวยพรให้คุณแม่เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการขอให้เพิ่น
แม่
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องขอให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้อันเพิ่นและครอบครัวจง สุขกายสุขใจเด้อ
แม่ก็ขอขอบคุณแม่น้องรักเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้ ปราศจากจากโรคจากภัยให้ รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้อยู่น้ำตุเกี่ยวเด้อ ให้อยู่น้ำลูกเด้อให้อยู่ในสองสาวลาวเชโนมั่นคงขนงแกวนเด้อมันยืนมันยืน
สาธุ
น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ทั้งฝั่งไทยหลายๆเด้อที่เพิ่นฝากเครื่องฝากของมาให้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝากมาหลายเทื่อแล้วแหละเนาะเฮาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อเนาะพี่น้อง ดีใจหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากมาแต่ละเทื่อก็แบบว่า
แม่น ดีใจหลาย แบบ
ดีใจแหละพี่น้อง
ว่า <laughs>
ดีใจจนบ่จักแนวเว้าโตเกียวก็ได้แม่ก็
บอกบ่ถูก
แม่น
คือกัน ดีใจแฮง
ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เพิ่นและครอบครัวของเพิ่นจงมีแต่ความสุขหลายๆเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินทางไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
น้องน้อยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่น้องรักหลาย ๆ เด้อ
ชน
ดีใจหลายเนาะพี่น้องที่คุณแม่เพิ่นบ่ลืมเนาะ วันเกิดโตเกียวเพิ่นก็เคยฝากมาให้แล้ววันเกิดสาวสุขเพิ่นก็ฝากมาให้เนาะก็ดีใจหลายที่เพิ่นแบบว่าฮักแพงเฮาคือลูกสาวเลยเนาะ
แม่น แม่น
อะไรก็ได้ทานร่วมกันตะกี้ยังได้พบกันเนาะเป็นแม่เป็นลูกโตเกียวก็จมกินฮอดแต่แม่น้องรัก ลูกสุกก็คือกันลูกน้องก็คือกัน แม่ก็คือกัน
แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ เด้อที่เพิ่นเมตตาและก็เอ็นดูครอบครัวสาวลาวเซโน Family สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โดย
และขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดคำโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องสาวลาวเซโน Family สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
บาย
บาย